โอ้ย
ปึ้ง
โอ้ย
ตำรวจจับ
โอ้ตำรวจจับโอ้ยตำรวจมาจับข่อยพี่น้องเอ้ยโอ้ยตำรวจจับข่อยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน เล่นด้วยกัน เล่นด้วยกันมา มาเล่นด้วยกันมา
ตำรวจจับ
โอ้ตำรวจจับเหรอโอ้ยขอโทษเออขอโทษค่ะผิดไปแล้วไม่ได้ตั้งใจค่ะขอโทษแต่ไม่ทำอีกแล้วค่ะ จะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
เอ้ยขึ้นรถหนีนี่ก่อน
ยอม โอ้ขึ้นรถนี้เหรอ โอ้ขึ้นรถคันนี้เหรอ โอ้
เอาไปตัดได้
ตำรวจจับได้แล้วโอ้ยไปเล่นมอเตอร์ไซค์จังไหนจังหูจักว่าตำรวจจับเนี่ยอ่ะโอ้โห
ผมไม่ลงหมดเลย
ไม่ ยอมรับผิดแล้วค่ะจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ไม่ไปหมดเลย
หยุด หยุดจับได้แล้วไปทำผิดมาไหนทำผิดมาจากไหนคะ โอ้ จะทำอีกไหม ต่อไปจะทำอีกไหม ต่อไปจะไม่จะห้ามทำอีกนะ โอเคไหมคะ
อะไรนี่อ้าวตำรวจ
อ๋อ ตำรวจ
ตำรวจจับ
หนูสัญญาว่าจะเป็นเด็กดี
ไม่ใช่ไอคิม
หนูสัญญา
ไม่ใช่มือนี่
หนูสัญญา
อย่ายืดนะ
ยายสัญญาว่าจะเป็นเด็กดี
แต่อย่ายืดนะไปคิมะ
ไม่ดื้อไม่ดื้อค่ะเอาหมอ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 สัญญาว่าจะเป็นเด็กดีค่ะ โอเคไหมคะ ว่างันก็ไปเล่นขายของมันนี่ก็ไปเข้าห้องน้ำ วันนี้ก็ไปพูดได้ไหมพูด สวัสดีค่ะ รถจะหลายให้แน่หุ่นรถหลายคัน ขายไหมคะขายอะไรจ๊ะ แม่ค้าเพชรอุ้ยโอ้ย เจ้าเบิ่งกันนั่นได้ละ เบิ่งเบิ่งพลอยดู อ่า เออ เพชร เพชรจ๋า น้องเพชร น้องเพชรน้องเพชรใส่หมวก เออ น้องเพชรน้องเพชรเป็นอะไรคะ โอ้ทำความสะอาดบ้านโอ้ทำความสะอาดบ้านไปแล้วค่ะนู่น นู่นเป็นช่างแล้วโอ้ช่างเลื่อยโอ้ยทำความสะอาดบ้าน ครับโอ้ยเปิดประตูออกมาแรงจังอุ้ยอุ้ยได้อะไรล่ะลูก ได้อะไรมา อ๋อ ตรงนี้เหรอ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้เอง อ๋อ ประกอบลูกประกอบประกอบ โอ้ยช่างเพชรไหมคุณล่ะ ช่างเพชรทำอะไรอ่ะ โอ้ยพูดอ่ะเออมึงเจ้าเบิ้งเอาบ่เนี่ยเอา เขารู้ได้ไงว่าใส่หมวกแล้วต้องไปทำเออทำเป็นช่างอ่ะ นั่นนั่นนั่นโอ้ย โอ้ยเนาะเด็กหน่อย เฮินเฮินเฮิน เฮิน ไปกันเลย อ่า ไปกันเลย ไปกันเลย อ้าว เดี๋ยวนะคะ ไปละ ไหนเนาะอยู่ไหนนะ